ครับจะเป็นกุญแจชิปถ้าหายดอกหนึ่งเนี่ยทำใหม่เลยนะครับเพราะว่าถ้าหาย2ดอกต้องเปลี่ยนเบ้าเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไรหมดเลยก็ 20,000 กว่าบาทแต่ถ้าทำดอกเดียวก็1,000 กว่าบาท นะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนสำรอง ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับเวลาเปิดก็เปิดเลยนะครับใส่น้ำมันได้ตั้งแต่ E20 91 95 ได้หมดนะครับยกเว้นดีเซลนะครับ E85 ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ครับแล้วเราเปิดสวิตช์เสียบเข้าไปครับปุ๊บ นะฮะ จะมีเสียงดังจี้ก็คือเสียงหัวฉีดทำงานนะครับผม หน้าจอก็จะมีไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็เริ่มไล่เข้ามาข้างบนอันนี้เกียร์ว่างนะครับ อันนี้จะเป็นแจ้งเตือนความดันน้ำมันเครื่องนะครับตัวไฟสีแดงตัวนี้เวลาเราสตาร์ทปุ๊บจะดับไปนะครับ แต่ถ้าเราขี่อยู่เนี่ยไฟนี้โชว์นะครับก็คือ จอดเลยนะครับนะฮะยกเลยนะครับเพราะว่าความดันน้ำมันเครื่องผิดปกติอาจจะเกิดจาก1น้ำมันเครื่องหาย2ชาร์จละลายเป็นต้นนะครับตัวนี้ไม่ควรขี่ต่อไฟข้างล่างนะครับก็จะเป็น ABS นะครับไฟ ABS เนี่ยจะดับลงเมื่อเราขับไปแล้วด้วยความเร็วเกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้า ABS มีปัญหามันจะกระพริบนะครับไฟ ABS จะมีกระพริบนะครับไฟข้างๆกันนะครับนี่ไฟตรงนี้นะไฟตรงนี้ก็คือไฟชิปนะครับจะกระพริบเป็นปกตินะครับ
ครับผม
เวลาปิดสวิตช์นะครับอันนี้ก็คือปกติแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดสวิตช์เลย24 ชั่วโมงมันจะดับนะครับ แล้วก็ไฟอีกอันนึงตัวนี้นะครับ ที่ขึ้นมาแวบเมื่อกี้ก็คือไฟหัวฉีดนะครับเกี่ยวกับหัวฉีดเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ OD ท่อไอเสียนะครับถ้าเซ็นเซอร์ท่อขาดก็จะขึ้นโชว์เหมือนกันหรือ หัวฉีดมีการขัดข้องหรือมีอะไรอุดตันก็จะขึ้นโชว์เหมือนกันนะครับแต่ว่าขี่ได้อยู่นะครับถ้าขึ้นโชว์แล้วไม่หายก็เอาไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับเกณฑ์น้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นเกณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงเริ่มกระพริบเนี่ยน้ำมันในถังจะเหลืออยู่ประมาณ 3.4 ลิตร นะครับก็จะมีกระพริบบอกตัวนี้นะครับสองข้างนี้นะครับว่ากระพริบมาแล้วใช้น้ำมันไป 0.2 ลิตรก็มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณ 4.0 ก็คือหมดเกลี้ยงนะครับแต่ทางที่ดีกระพริบปุ๊บเติมไว้ก่อนนะครับก็วิ่งได้อีกประมาณ60 โล ถ้าตัวนี้เห็นไหมครับจะบอกระยะทางว่ากระพริบมาแล้ววิ่งมาแล้วเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ60 โลก็หมดเกลี้ยงนะครับ อันนี้ก็จะวิ่งมาแล้ววิ่งไปแล้ว 1.4 กิโล นะครับผมความเร็วก็จะเป็นตัวเลขนะครับนี้ก็จะเป็นรอบเครื่อง รอบเครื่องก็จะขึ้นถึง redline ตรงนี้นะครับประมาณ 8,250 นะครับถ้ากดปุ่มขวาก็จะมีรอบเป็น total ระยะทางรวมนะครับ ระยะทางรวมกดไปอีกก็จะเป็น trip A ถ้ากดมาที่ A เสร็จปุ๊บถ้าเรากดปุ่มซ้ายเนี่ยจะเป็นข้อมูลของ trip A อันนี้การสิ้นเปลืองแบบว่า real time คือเราขี่ไปเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเหมือนรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคำว่า AVG ขึ้นมาแล้วก็หน่วยข้างบนเนี่ยเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรลิตรจะได้ดูง่ายนะครับ อันนี้ก็คือ AVG ก็คือ average ก็คือค่าเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองนะครับของ trip A นะครับกดไปอีกก็จะเป็นน้ำมันที่ใช้ไปใน trip A นะครับจะมีคำว่าลิตรอยู่ข้างบนนะครับก็เป็น 0.1 อันนี้ก็คือ trip A เนี่ยใช้น้ำมันไปแล้ว 0.1 ลิตร AVG average นะครับก็ดูที่หน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้จะเป็นความเร็วเฉลี่ยของ trip A และตอนนี้ก็เป็นระยะทางที่สตาร์ทขับขี่นะครับ อันนี้ก็จะวนมาเหมือนเดิม reset ก็กดปุ่มเซตค้างไว้นะครับปุ่มขวามือนะครับ กดค้างไว้นะครับประมาณ3วิมันก็จะ reset ใหม่ หมดเลยนะครับกดไปอีกกดปุ่มขวาไปอีกนะครับก็จะเป็น trip B อันนี้ trip B ก็เหมือนกันฝั่งซ้ายก็เหมือนกันแล้วตอนนี้ก็จะเป็นรอบที่เป็นตัวเลขนะครับรอบก็จะมีตัวเลขบอกด้วยนะครับก็วนเหมือนเดิมนะครับ เวลาตั้งค่าก็กด2ปุ่มพร้อมกันนะครับ เวลาก็จะเป็น 12 24 เนาะผมเปลี่ยนให้เป็น 24 ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงปุ่มซ้ายคือปรับตั้งนะครับ ปุ่มขวาคือเปลี่ยนโหมดว่าจะปรับตั้งตรงไหนนะครับ 7 8 9 10 10 โมงครึ่งเนาะ 10 โมงครึ่ง โอเคกดปุ่มขวาไปอีกก็จะเป็นความสว่างหน้าจอนะครับแนะนำเป็นระดับสูงสุดไปเลย นะครับกลางวันไม่ค่อยเห็นนะครับการคำนวณ trip A ก็เปิด on ครับปกติก็ไฟ SRS ก็เปิดไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยความเร็วนะครับบางทีแล้วบางคนมือไปโดนไมล์ต่อชั่วโมงก็มีนะเพราะรถมันส่งยุโรปด้วยถ้าเป็นไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็หารเกือบ2เนาะนะครับบางคนบอกว่าพี่ทำไมบิดไม่ขึ้น100ไมล์ต่อชั่วโมงโอ้โหก็เร็วนะครับ ดูให้ดีนะครับบางทีก็จะเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่ได้ตั้งอะไร ก็เปลี่ยนอันนี้เป็นหน่วยอัตราการสิ้นเปลืองเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรจะได้ดูง่ายหน่อยนะครับ หน้าจอมีเท่านี้นะครับผม ลองยืนก็มาดูระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวติดปกตินะครับไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับไฟจอดฉุกเฉินจะเป็นปุ่มขวานะครับมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่นะครับ อันนี้เวลาจอดนะครับรถเสียหรือว่าจอดทำธุระอะไรจอดเยี่ยวอะไรเงี้ยก็เปิดไว้นะครับเวลาจอดข้างทางแต่ถ้าเวลาขี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าคันอื่นจะไม่รู้ว่าเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอันนี้จะเรียกว่า Kill Switch นะครับถ้าเป็นภาษายุค 90 ก็จะเรียกว่า Switch Off Run เนาะเวลาปิดเครื่องก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาเราจะปิดเครื่องไม่สำคัญว่าจะปิดตรงนี้หรือปิดที่สวิตช์ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราต้องการความไวโดยไม่ต้องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับข้างล่างก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับสตาร์ทไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นแตรนะครับขออนุญาตเช็คแตรหน่อย นะครับไฟพาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะครับไฟพาร์ทเห็นไหมครับ ไฟพาร์ทจะอยู่ปุ่มด้านหน้านะครับไฟสูงจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านบน นะครับผมเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ชมกันนะครับ อันนี้นะครับรอบเดินเบานะครับเวลาเราเครื่องเย็นเนี่ยจะมีการ รอบชดเชย warm up ให้นะครับถ้ารอบขณะเครื่องเย็นจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 1,800 บวกลบนะครับบวกลบ100นะครับอันนี้ขณะเครื่อง เย็นนะครับแต่ถ้าพอมัน warm up ได้ที่แล้วจะอยู่ที่ 1,300 รอบบวกลบ นะครับ 1,300 ก็คือปกติถ้าหลังอย่างเวลาเราขี่ไปเนี่ยจะขี่ในช่วงเช้าๆเนี่ยก็ควร warm เครื่องก่อนสัก 3-5 นาทีนะครับเพื่อให้ รถมีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้นในการขับขี่นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ warm เครื่องเปิดแรงๆไปมันมีอาการสะดุดบ้างอันนั้นก็คืออาการปกติที่เราไม่ได้ warm เครื่อง นะครับผมเห็นไหมครับตอนนี้รอบมันก็จะเริ่มลงเรื่อยๆ นะครับเห็นไหมจากบางที 1,800 ก็จะเหลือ 1,500 แล้วนะครับโดยการถ้าเราเข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์แล้วลืมเอาขาตั้งขึ้นเนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ
มันจะมีสวิตช์ที่ขาตั้งนะครับเพื่อไม่ให้ลืมขาตั้งนะครับผมขี่เวฟประจำเลยลืมขาตั้งขึ้นอันนี้มันจะช่วยได้เยอะครับแต่ถ้าเราใส่เกียร์ระดับก็คือปกตินะครับผมแต่ถ้าเราขี่ไปเสร็จปุ๊บ ดับกลางทางบีบคลัตช์สตาร์ทได้เลยนะครับ เนี่ยสตาร์ทได้เลยนะครับ ก็ เกียร์ทราบเนาะ1แล้วเกียร์ว่างเกียร์2เกียร์1ลงเกียร์2ขึ้น3ขึ้น4ขึ้น5ขึ้น6ขึ้น นะครับผม โอเคแล้วก็นะครับ ต่อไปก็จะเป็นระดับน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้จะสบายหน่อยไม่มีการวัดนะครับจะมีตาแมวบอกนะครับตัวนี้คือตาแมวบอกระดับ น้ำมันเครื่องนะครับเวลาเราเช็คก็แค่ตั้งรถให้ตรงแล้วก็ดูแค่นั้นเอง นะครับ ต้องดูในระนาบที่เป็นระนาบพื้นผิวนะครับ นี่ครับก็จะมีข้างล่างนะครับ ถ้าเอียงมาแล้วยังไม่มีเลยเนี่ยก็คือน้ำมันเครื่องหายแต่ว่าตรงนั้นนะครับเวลาน้ำมันเครื่องหายตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ป้องกันน้ำมันเครื่องหายเนาะเซ็นเซอร์แรงดันตัวนั้นแหละไฟแดงๆที่แรกอ่ะถ้ามันหายจริงมันจะตัดเลยครับมันจะตัดไม่ให้แม่เครื่องยนต์เสียหายครับแต่ตัวนี้ก็ดู เห็นไหมครับ
ไม่บอกไว้
นี่ก็อยู่ในระดับนี้นะครับ ระดับนี้เนาะ ระดับน้ำมันเบรกก็เหมือนกันจะมี upper lower เหมือนกันก็ดูไม่ยากครับตัวนี้ก็จะมีระดับน้ำมันเบรก นะครับแล้วก็ ความดันลมนะครับ ดันลมอยู่ที่3642นะครับถ้าเราลืมก็ดูที่สวิงอาร์มนะครับส่วนกระปุกด้านหลังสีขาวจะเป็นถังซ่อนสำรองน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับขาวๆข้างในเลยนะครับมันจะมีระดับบอกเหมือนกันก็ดูจากระดับจากกันโน้น ตั้งรถให้ตรงจะมีเส้นทึบ upper lower เหมือนกันแต่ถ้าน้ำยาหล่อเย็นหายนะครับ ไม่ต้องแจ้งความนะครับเดี๋ยวมาเติมตรงนี้เลย นะครับก็ใส่เติมตรงนี้ไปแต่ ข้อควรระวังคืออย่าเติมมากเกินไปจนเกินระดับขีดบน upper นะครับมันจะทำให้มีรูระบาย อันนี้จะเป็นรูระบายนะครับ เลือกถ้าอย่างเด็กปั๊มเติมน้ำมันเกินก็ระบายตรงนี้ น้ำยาหล่อเย็นร้อนฮีทพุ่ง มันก็จะระบายออกตรงนี้เหมือนกัน ถ้ามีความดันความร้อนมากเกินไปก็ระบายเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้ามีน้ำออกจากตรงนี้ ท่อระบายโดยเฉพาะนะครับ แต่ถ้าที่ไม่ปกติก็คือพวกรั่วซึมตามปั๊มติ๊กปั๊มอะไรเนี้ยผิดปกติเอาไปเคลมได้นะครับ2 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ในการรับประกัน โอเค แล้วก็มาดูเบาะท้ายครับ เดี๋ยวถ้าเรื่องการปรับโช้คเดี๋ยวติดตามในเพจผมน่าจะมีอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเบาะ อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็จะเป็นเครื่องมือทั่วไปอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับโช้คนะครับ หาดูได้ในช่องเซลชานะครับ
ห้ามถ้าบอกแล้วก็ห้ามเล่นไม่ชอบ
ครับ แอร์บดนะ
แอบบท ไม่อยากให้ออกตัวสูง
รถใครนะของนั่นนะ โอเค แล้วก็ อย่างอื่นมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
ฮัลโหลครับ จ๋า
เช็คระยะครั้งแรกนะครับ อยู่ที่ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ครั้งต่อไป 6,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ต่อไปทุกๆ 6,000 กิโลนะครับ แนะนำเข้าที่ศูนย์ Honda Big Wing นครสวรรค์ มันจะมีส่วนลดให้ 10% นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมคอร์สขับขี่ปลอดภัย one day trip กิจกรรม Big Wing Member Club Meeting อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเชิญเข้ากลุ่มนะครับ Honda Big Wing นครสวรรค์นะครับ